ด้วยบุญญาบารมีต่อบรมครูทุกท่านทุกพระองค์บรมครูทางโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์จีนบรมครูปู่ชีวะปู่พระพิฆเนศบรมครูปู่ฤาษีร้อยแปดพระองค์องค์นาคราชนาคีนาคาปู่ศรีสุโธแม่ศรีปทุมมาบรมครูทางไพ่ยิปซีบรมครูทางเลขเจ็ดตัวบรมครูทางวิชาฮวงจุ้ยบรมครูทางการสักลายมือเศรษฐีด้วยบุญญาบารมีต่อทุกท่านทุกพระองค์จงมาปลุกเสกลายมือเศรษฐีนี้ให้กับนายกมลศักดิ์ครูเกิดวันพฤหัสที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองห้าหนึ่งเจ็ดขอให้ปลุกเสกลายมือเศรษฐีนี้ขอให้เปลี่ยนดวงชะตาชีวิตของนายกมลศักดิ์ครูเกิดวันพฤหัสเกิดวันพฤหัสที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองห้าหนึ่งเจ็ดขอให้ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีมีโชคมีลาภมีเงินมีทองหวังสิ่งไหนก็สมความปรารถนาขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีนับตั้งแต่บัดนี้วินาทีนี้เป็นต้นไปไม่ว่าอาจจะ ขอให้ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ขอ